คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกันยายนกันมาดูกันว่าในเดือนกันยายน 2566 เนาะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกนะทุกช่องทางทักมาขอจองคิวกันก่อนได้เลยนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนกันยายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกเลยชีวิตมีทางเลือกเนาะมีช้อยส์มีทางเลือกดูเหมือนว่าในเดือนกันยายน 2566 จะมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้เลือกให้ตัดสินใจนะจะมีช้อยส์มีทางเลือกในชีวิตให้กับคุณในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของระบบปวดหัวปวดศีรษะระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปปวดแข้งปวดขาปวดเข่าหรือปวดท้องปวดท้องนะอาจจะมีเล็กน้อยรวมไปถึงข้อไม้ข้อมือมือส้นมือล็อกนิ้วล็อกอาจจะมีบ้างนะในเรื่องของ การเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไรการโอ้โหต้องบอกเลยการเงินรายได้ทรัพย์สินนะต้องบอกเลยคุณ ลงมือทำอะไรไว้มีโอกาสที่จะงอกเงยนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เอาเงินเก็บมาใช้บางอย่างด้วยแต่คุณจะให้บริหารจัดการดีๆแล้วกันนะเพราะดูจากพลังงานเนี่ยการเงินมันมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะเงินงอกเงยอยู่แล้วหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดอยู่แล้วแต่ก็อาจจะต้องมีนะสิ่งที่จะต้องใช้จ่ายอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณบริหารจัดการดีนะการเงินดีแน่นอนนะ ต่อมาค่ะเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเป็นอย่างไรเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวดูเหมือนคุณจะได้เจอคนใหม่ๆหรือมี connection ใหม่ๆเข้ามาให้คุณรู้จักด้วยนะ แล้วก็ต้องบอกเลย connection ใหม่ๆที่มารู้จักกันเนี่ยจะส่งเสริมหรือสนับสนุนส่งเสริมอะไรบางอย่างให้กับคุณคุณอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีการเดินทางอะไรบางอย่างทำให้คุณได้รู้จักคนใหม่ๆใครใหม่ๆนะจะได้เจอใครใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะและส่งเสริมคุณดีด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเป็น connection ใหม่ๆที่จะพาชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เนาะต่อมาค่ะเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงเป็นอย่างไรโอ้โห ต้องบอกเลยมีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินใหม่คอนโดใหม่นะอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์มีโอกาสได้เลยคุณสามารถสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะมีโอกาสที่จะมั่นคงมากๆนะแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้สิ่งใหม่ๆอย่างที่บอกไปอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อแค่นั้นเองแต่คุณมีโอกาสที่จะซื้อได้อะอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจซื้อไหมนะต่อมาค่ะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรอ่ะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไร ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักต้องบอกเลยเอาโชคเอาลาภมาให้นะจ๊ะ เอาโชคเอาลาภมาให้อยู่ในโอวาทสนับสนุน support คุณเป็นอย่างดีและเขาจะนำโชคนำลาภมาให้คุณด้วยนะสนับสนุนคุณดีทุกอย่างเลยจะพาชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองในเดือนกันยายนนี้นะต่อมาค่ะ ปัญหาอุปสรรคมีไหมขอดูพลังงานหน่อยโอ้ ต้องบอกเลยปัญหาอุปสรรคคือมันเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้นะคะปัญหาอุปสรรคคือความตั้งใจของคุณมันแน่วแน่เหลือเกินนะในเรื่องของการหาเงินหาทองปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากนะจนบางครั้งบางทีอาจจะลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะเพราะฉะนั้นแล้ว ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยมีเวลาพักผ่อนด้วยจะดีที่สุดนะคะต่อมาค่ะ เรื่องของความรักเจาะลึกกันหน่อยนะ ถ้าโสดอยู่เตรียมตัวเลยค่ะคนต่างวัยนะคะคนต่างวัยนะอาจจะมาชื่นชอบคุณหรืออาจจะมีเด็กมาชอบเป็นไปได้เหมือนกันนะ เสน่ห์คุณจะมาออร่าของคุณจะเกิดจะมีคนมาชอบคุณแน่นอนจะมีคนเข้ามาจีบแน่ๆนะหรือถ้าเกิดคุณชอบใครอยู่ก็มีโอกาสว่าเขาจะชอบตอบส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกโอกาสชัดเจนมีอยู่นะมีอยู่และเผลอๆอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้เป็นช้อยส์เป็นทางเลือกให้กับคุณด้วยส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วถ้า คาดหวังอยากมีลูกมีแน่ๆมีโอกาสมีนะหรือว่าใครอยากจะแต่งงานก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังจะไปสู่จุดนั้นแน่ๆความรักดีความสัมพันธ์ดีค่ะนะดูเหมือนกำลังค่อยๆเติบโตไปทีละเล็กทีละน้อยค่อนข้างดีทีเดียวความรักนะต่อมาค่ะเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกคืออะไรดูจากพลังงานให้ระวังคำพูดและการสื่อสารเหมือนคนต้องเจอกับคนหมู่มากนะเพราะฉะนั้นแล้วระวังคำพูดและการสื่อสารสื่อสารดีพูดดีทุกสิ่งทุกอย่างจะง่ายหมดแต่ถ้าเกิดพูดไม่ดีสื่อสารไม่ดีอาจจะเกิดกับความขัดแย้งกันนะเนื่องจากคุณอาจจะได้อยู่กับคนหมู่มากระวังคำพูดและการสื่อสารอาจจะส่งผลให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันระวังในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อยด้วยนะจากความประมาทเพราะฉะนั้นมีสติในทุกๆย่างก้าวแล้วกันนะคะไม่ได้ส่งผลรุนแรงนะแค่แบบว่าอาจจะหกล้มหกลุกตกหลุมตกบ่อเดินชนนู่นนี่นั่นแค่นั้นเองเป็นเล็กๆกันนะคะต่อมาค่ะเรื่องของความสำเร็จกันบ้างโอ้โห ต้องบอกเลยความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกันยายน 2566 อย่างแน่นอนนะชาวคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดเลยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นเจ้าคนนายคนมีโอกาสเลยการงานเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห การงานดูเหมือนจะมีข่าวดีค่ะนะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่บอกไปนะหรืออาจจะได้งานใหม่หรือได้โปรเจกต์ใหม่นะหรือว่าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยผลประกอบการจะดีเยี่ยมนะ มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีข่าวดีมีสิ่งดีมีโชคมีลาภอะไรเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะอ่ะถามหาโชคลาภขอดูโชคลาภอีกสักหน่อยมีโชคมีลาภไหมในเดือนกันยายนนี้นะโอ้โหต้องบอกเลยมีโอกาสมีโชคมีลาภนะแต่มันอาจจะไม่เป็นไปดังใจคุณหรือเป็นไปได้ว่าโชคลาภถ้าเป็นเสี่ยงโชคนะมันอาจจะได้พอหอมปากหอมคอหอมปากหอมคอมันอาจจะไม่ได้แบบว่า เยอะแยะมากมายตามที่คุณคาดหวังต้องบอกว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะ ความคิดบางทีถ้าเกิดละโมบโลภมากมันจะไม่ได้ดังใจเพราะฉะนั้นแล้วให้คิดในทางที่เป็นกุศลเข้าไว้มันจะมาให้คุณอย่างแน่นอนในเรื่องของโชคลาภนะคะพยายาม ได้อะไรดีๆก็พอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้แล้วมันจะเพิ่มพูนพอกพูนในเรื่องของ โชคลาภให้กับคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะสุดท้ายค่ะอะไรที่ต้องระมัดระวังเอกขอดูพลังงานหน่อย ต้องบอกเลยเดือนกันยายน 2566 นะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตของคุณเลยนะชาวคนที่เกิดในวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยามขึ้นอย่าหลงนะอย่าหลงละเลงนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าหลงละเลงถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีไม่หลงละเลงชีวิตคุณจะไปอีกนะความเจริญงอกงามความเจริญรุ่งโรจน์มันจะไปอีกเรื่อยๆเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีหลงละเลงนะหลงตนมันจะทำให้คุณ เกิดความประมาทและจะส่งผลต่อชีวิตคุณเพราะฉะนั้นจะพังจะปังขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยและความคิดทัศนคติของคุณด้วยแล้วก็การไม่หลงตนนั่นเองนะคะและนี่คือการทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนกันยายน 2566 นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย